ก่อนอื่นผมต้องขอสารภาพกับเพื่อนๆก่อนนะครับว่าไอ้หนังเต่านินจาเรื่องเนี้ยปีเนี้ยผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันเลย ในความรู้สึกส่วนตัวผมนะก่อนที่ผมจะเข้าไปดูหนังเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันก็คงจะเป็นเหมือนหนังเต่านินจาทั่วไปเหมือนที่ผมเคยดูๆมา น่าเบื่อคิดในใจนะอันนี้ความคิดส่วนตัวนะผมคิดว่ามันก็คงจะน่าเบื่อแต่ว่าเฮ้ยมันภาพสวยดีภาพมันสวยดีลายเส้นลายน้ำมันมันโอเคอ่ะมันทำให้ผมนึกถึงหนัง Spider-Man Across the Spider-Verse อ่ะที่แบบมันจะมีลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์อ่ะนึกถึงไอ้โลกของ Gwen Stacy อะไรทำนองเนี้ยเฮ้ยมันน่าสนใจดีอ่ะภาพมันสวยดีมันอาร์ตดีอ่ะผมก็เลยเออมีกระจิตกระใจที่จะเข้าไปดูหนังเรื่องนี้แต่ว่าความรู้สึกไม่ได้แบบคาดหวังอะไรกับมันมากนะก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นหนังเต่านินจาทั่วไปก็ไปดูกันกันน่ะแต่พอเข้าไปดูจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับเพื่อนๆอันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆที่เคยดูหนังเต่านินจาไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นไหนเวอร์ชั่นไหนมาเนี่ยอยากจะให้ลืมตรงนั้นไปก่อนนะฮะแล้วเพื่อนๆมาดูเวอร์ชั่นนี้ปีนี้เลยและผมออกตัวก่อนนะครับว่าหนังภาคเนี้ยถ้ามันโอเคถ้ามันได้ไปต่อนะมีภาคสองแน่นอนเพราะรู้สึกว่าตัวหนังภาคเนี้ยมันจะปูไปสู่ภาคสองด้วย มาพูดถึงความรู้สึกครับพอผมดูหนังเรื่องนี้จบนะผมรู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันดีอย่างนี้วะทำไมเราสบประมาทหนังดีแบบนี้ได้ยังไงวะเนี่ย เฮ้ยสนุกมากครับเพื่อนๆผมบอกเลยมันกลมกล่อมมากไม่คิดว่าผู้กำกับหรือผู้สร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาจะเล่าได้ดีและก็ทำได้ดีขนาดนี้อ่ะหนังดีมากเพื่อนๆเพื่อนๆต้องไปดูให้ได้นะแต่ประทานโทษเดี๋ยวขอออกนอกเรื่องนิดนึงครับเพื่อนๆอันนี้คือเรื่องจริงเอาความจริงมาพูดเลยผมไปดูหนังเรื่องนี้ใช่ไหมไม่ได้คาดหวังอะไรนะก็คือเข้าไปดูแบบสบายๆแต่แม่เจ้าในโรงอ่ะเพื่อนๆในโรงอ่ะมีผมดูอยู่คนเดียว อันนี้เรื่องจริงเลยเว้ยชะเง้อมองขึ้นไปดูเนี่ยผมนั่งอยู่กลางๆอ่ะมีผมอยู่คนเดียวจริงๆอ่ะเฮ้ยคิดในใจเนาะตอนเดินออกมาดูจบเดินออกมาคนเดียวหนังดีขนาดนี้ทำไมไม่มีใครมาดูวะผมก็เลยแบบโหไม่ได้แล้วกูต้องทำคลิปรีวิวแล้วต้องเรียกคนมาดูแล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่เข้ามาดูหนังเรื่องนี้นะแอนิเมชันเรื่องนี้ผมถือว่าพลาดมากผมอยากให้เพื่อนๆคิดถึง Across the Spider-Verse ดีมากแล้วก็อารมณ์แบบประมาณนั้นเลยความรู้สึกผมนะคือมันสนุกมากมันมีหลายอารมณ์มากครับเพื่อนๆสนุกอ่ะแน่นอนมาเต็มแล้วก็ตลกมากตลกแล้วก็แบบหนังมันให้ความรู้สึกเหงาเหงาอ่ะหนังให้อารมณ์ความรู้สึกเหงาว้าเหว รู้สึกโดดเดี่ยวเฮ้ยมันมันกัดกินผมมากเลยผมชอบมากโดยรวมๆแล้วมันกลมกล่อมครับเพื่อนๆแตกต่างจากเต่านินจาที่ผมเคยดูมาทุกเรื่องเล่าเรื่องดีมากและเต่านินจาที่เพื่อนๆเคยรู้จักเนี่ยพอเพื่อนๆมาดูเวอร์ชันนี้นะโอ้โหเหมือนอยู่คนละโลกเลยอะและส่วนที่ผมมองว่าตัวหนังมันทำได้ดีเนี่ยก็คือการเล่าเรื่องฮะการลำดับเรื่องการแนะนำตัวละครว่าเฮ้ยตัวละครไอ้พวกเต่านินจาไอ้พวกหนูที่เป็นพ่อของเต่านินจาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วทำไม พวกเขาถึงไม่ชอบมนุษย์ มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา พวกเขาเคยผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยหนังขยี้ได้ดีมากๆ แน่นอนแหละไอ้เต่านินจาพวกเนี้ยมันเกิดมาจากไอ้สารเคมีตัวหนึ่งของนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งถูกต้องไหมฮะ แล้วมันก็เกิดเป็นร่าง mutant หรือเต่านินจาพวกนี้ขึ้นมาอืมแล้วมันก็จะมีไอ้พวก mutant อีกพวกหนึ่งก็คือพวกหมูป่า พวกแรด พวกแมลงวัน พวกกิ้งก่า พวกกระปอม พวกจระเข้น้อยอะไรพวกเนี้ยค้างคาวอะไรเงี้ยในหนังก่อนๆของนิเต่านินจาไอ้พวกนี้มันจะเป็นตัวโกงตัวร้ายถูกต้องไหมฮะหนังเรื่องนี้มันก็จะต้องมีตัวร้ายหรือสัตว์ประหลาดตัวโกงอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นตัวโกงที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงจากหนังเต่านินจาก่อนๆหน้านี้มางงไหมฮะ <laughs> คือมันมีตัวร้ายแต่ว่าตัวร้ายที่เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยไอ้พวกแรดพวกหมูป่าพวกอะไรพวกเนี้ยที่เป็น mutant ที่ไม่ใช่กลุ่มเต่านินจาเนี่ยมันจะเป็นตัวร้ายจริงๆไม่ใช่ฮะตรงนี้ไม่ขอพูดถึงก็แล้วกันเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil เอาเป็นว่ามันมีตัวร้ายแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวร้ายอย่างที่เพื่อนๆคิด อืมเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันโอ้โห มันมันดีอ่ะเออมันดีมากนะฮะตั้งแต่ Across the Spider-Verse มานะไม่มีแอนิเมชันเรื่องไหนที่สะกดผมได้ขนาดนี้มาก่อนเต่านินจาเรื่องนี้เนี่ยผมให้เป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยนะที่สามารถสะกดผมได้อยู่หมัดคือตลอดทั้งเรื่องเนี่ยชั่วโมงกว่าๆเนี่ยผมผมไม่รู้สึกเบื่อเลยในตอนแรกๆเนี่ยก็ดูๆไปเออแบบไม่ได้คิดอะไรก็ดูๆไปเฮ้ยภาพสวยดีจังเลยเนี่ยประมาณเนี้ยแต่พอดูๆไปดูๆไปเฮ้ยเรื่องราวมันเริ่มมาเว้ยเริ่มเล่าตัวละครนั้นตัวละครนี้ความเป็นมาอย่างนั้นอย่างนี้ปมปัญหาต่างๆนานาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ผมเริ่มหลุดเข้าไปในหนังครับเพื่อนๆเริ่มหลุดเข้าไปหลุดเข้าไปเฮ้ยแล้วทีนี้ก็แบบติดงอมแงมเลยทีนี้ เฮ้ยตอนเข้าไปในโรงกับตอนออกมาจากโรงนี่คนละความรู้สึกเลยอะตอนเข้าไปในโรงก็คือแบบเออรู้สึกว่าเวไม่ได้คิดอะไรดูจบๆไปแต่พอออกมาจากโรงนี่ผมยิ้มเลย มีความสุขอะเป็นแอนิเมชันที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขอะแล้วก็ไม่ได้แบบมีอารมณ์ที่แบบค้างคาเหมือนจบห้วนๆเหมือน Spider-Verse ด้วยแต่ว่าคือรู้แน่ๆแหละว่ามันจะมีภาคสองแน่ๆเรื่องนี้ถ้าหนังมันประสบความสำเร็จนะเนี่ยผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆไปดูดูช่วยกันหน่อยนะครับหนังดีมากนะฮะสิ่งที่ผมชอบในหนังเรื่องนี้นะก็คือการเล่าเรื่องถูกต้องไหมฮะหนังมันเล่าว่าไอ้ พวกเนี้ยมันเป็นมายังไงคือเล่าได้ชัดเจนมากแล้วประเด็นที่ทำไม หนูที่เป็นพ่อของพวกเต่านินจาเนี่ยถึงไม่ชอบมนุษย์ถึงกลัวมนุษย์ถึงรังเกียจมนุษย์อะไรประมาณนี้มันก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยโดนมนุษย์อย่างเราเนี่ยรังเกียจพวกเขาก่อนและพอเขากลายเป็น mutant กลายเป็นหนูเนี่ยพูดได้ภาษาคนได้อะไรเงี้ยเขาก็อยากจะมีชีวิตที่เหมือนกับมนุษย์ทั่วไปอ่ะอยากให้มนุษย์ยอมรับเอาอย่างนี้ซะเออแต่ว่ามนุษย์เราเนี่ยก็นั่นแหละไม่ไม่ได้ยอมรับ mutant พวกนี้ก็มองว่าหนูเนี่ยกับพวกเต่าน้อยนินจาเนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดน่าเกลียดน่ากลัวไปนะก็เลยกลายเป็นปมฝังใจหนูตัวนี้มาแล้วเขาก็แค่รักลูกอ่ะรักเต่าพวกเนี้ยที่เขาไปเจอมาแล้วก็กลายเป็น mutant ด้วยกันเนี่ยไม่อยากให้เต่าสี่ตัวตัวเนี้ยไปเจอกับเรื่องเลวร้ายไปเจอกับมนุษย์ที่ชั่วร้ายอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเหมือนคุมลูกอ่ะสั่งลูกไม่ให้ขึ้นมาจากท่อให้อยู่แต่ในท่อน้ำอะไรเงี้ยไม่ให้ไปพบเจอกับมนุษย์ไม่ให้ไปพบปะกับมนุษย์เออก็คือกลัวมนุษย์จะจับไปทดลองความรักของคนเป็นพ่อเป็นแม่ ซึ่งในอีกมุมมองนึงก็จะกลายเป็นพ่อแม่รังแกฉันก็คือรักลูกมากอยากให้ลูกปลอดภัยไม่อยากให้ลูกเจอเรื่องเลวร้ายเหมือนที่ตัวเองเคยประสบพบเจอมาแค่นั้นเองก็คือรักลูกกันแหละแต่ว่า กลายเป็นว่าพ่อแม่รังแกฉันรักลูกไม่ถูกทางอะไรประมาณนี้นะฮะและในขณะเดียวกันไอ้พวกเต่านินจาพวกนี้มันก็อยากรู้อยากเห็นไงเด็กนะมันมีความตื่นเต้นมันไม่เห็นแสงสีบนบนโลกมนุษย์อ่ะมันก็อยากจะรู้อยากจะเห็นแต่ว่ากฎก็คือกฎก็คือพ่อเนี่ยสั่งห้ามไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับมนุษย์เพราะว่ามนุษย์เนี่ยอันตรายพ่อก็ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆเลยอืมตั้งแต่มันกลายเป็นมิวแทนน่ะก็ปลูกฝังมาแล้วในจังหวะตรงนี้นี่แหละที่ไอ้พวกเต่านินจาสี่พี่น้องตรงเนี้ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่ได้ไปเจอโลกภายนอกบ้างอะแล้วตลอดชีวิตเนี่ยพวกเขาจะต้องอยู่ด้วยกันแค่นี้เองเหรอจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในท่อไปตลอดชีวิตจริงๆเหรอพวกเขาก็อยากจะมีสังคมอยากจะมีเพื่อนฝูงอยากจะเรียนโรงเรียนเหมือนมนุษย์ทั่วๆไปบ้างอะตรงนี้แหละที่หนังมันสื่อให้เราเห็นว่าเฮ้ยพวกเต่าเนี่ยมันก็มีหัวใจนะมันก็เหงาเป็นเหมือนกันนะถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีสี่พี่น้องอยู่ด้วยกันแล้วก็ตามคือถึงแม้จะมีพี่น้องด้วยกันนะแต่ว่าพวกเขาก็เหงาอ่ะนี่ไม่ได้อยู่คนเดียวด้วยนะตรงเนี้ยผมว่ามันมันกินใจมากแล้วมันก็ขยี้มากอารมณ์เหงานี่มาเต็มเลยผมรู้สึกได้เลยทำไมกูก็กูก็อยากจะมีเพื่อนอยากจะมีสังคมใหม่ๆบ้างอ่ะทำไมพ่อไม่ให้เราไปเจอกับสังคมใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกเต่านินจาเนี่ยก็เคารพนะเคารพพ่อเขาเพราะว่าพ่อเนี่ยมีเป็นคนที่มีประสบการณ์มาก่อนก็คือไอ้หนูนี่แหละซึ่งหนังเนี่ยมันก็เล่าเหมือนกันนะครับว่าทำไมอ่าพ่อเนี่ยถึงต้องสอนวิถีนินจาวิถีการต่อสู้ให้พวกเต่าทั้งสี่ตัวนี้ด้วยเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยไม่อยากจะให้มนุษย์ที่ตนเคยพาลูกขึ้นไปในตอนเด็กๆเนี่ยมารังแกพวกเขาไอ้หนูเนี่ยมันก็เลยสอนกังฟูให้ลูกโดยการฝึกจากทีวีหรือโทรทัศน์นั่นแหละเออไปดูบรูซลีบ้างดูเฉินหลงบ้างก็ฝึกฝึกจำจำมาแล้วก็มาถ่ายทอดวิชาให้กับลูกเนี่ยมันมันเล่าตรงเนี้ยดีมากแล้วพวกเต่าเนี่ยก็กลายเป็นอ่ามีวิชาติดตัวแต่ว่าเต่านินจาพวกเนี้ยไม่ได้เอาวิชาพวกเนี้ยไปรังแกใครหรือว่าไปจัดการสัตว์ประหลาดมีข้าคือฮีโร่ข้าแบบต้องคอยช่วยเหลือผู้คนในนิวยอร์กไม่ใช่ฝึกไว้เฉยๆแต่ว่าพวกเต่าสีตัวนี้ไม่เคยได้ใช้เลยตลอดสิบห้าปีเนี่ยไม่เคยได้ใช้วิชาตรงนี้อัดใครมาก่อนเลยมีอย่างเดียวที่พวกเขาใช้วิชานินจาพวกเนี้ยก็คือไปขโมยของตามร้านค้าต่างๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินนี่แหละขโมยแบบรวดเร็วแบบนินจาแบบไม่ให้ใครเห็นอะไรเงี้ยเออน่าเอ็นดูมากคือไอ้หนูเนี่ยฝึกลูกให้เป็นนินจาเป็นเต่านินจาก็จริงแต่ว่าพวกเต่านินจาก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าพ่อสั่งห้ามไม่ให้ไปเจอกับผู้คนใช่ไหมสิบห้าปีคิดดูสิบห้าปีมันอึดอัดแค่ไหนเออและตรงเนี้ยหนังทำได้ดีมากฮะแล้วอยู่ๆจับพลัดจับผลูมาก็มีอยู่วันหนึ่งพวกเต่านินจาก็เผอิญไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อเอพริลอืมนี่คือจุดเปลี่ยนของชีวิตเต่านินจาทั้งสี่ตัวนี้ฮะเอพริลเนี่ยเธอก็แบบเป็นนักข่าวในโรงเรียนแห่งหนึ่งก็คือเธอก็เป็นนักศึกษานี่แหละก็เป็นนักข่าวของโรงเรียนด้วยและตรงเนี้ยหนังมันก็สื่อได้ดีอีกเช่นเคยครับว่าทำไมเอพริลเนี่ยถึงไม่ตกใจ กับเต่านินจาทั้งสี่ตัวนี้ทั้งทั้งที่ผู้คนพอเห็นเต่านินจาหรือ mutant พวกเนี้ยจะต้องตกใจกลัวถูกไหมแต่เอพริลไม่เพราะอะไรเพราะว่าไอ้พวกเต่านินจาพวกเนี้ยมันช่วยเอพริลเอาไว้ต่อสู้กับพวกไอ้นักเลงขาโจแถวนั้นที่แอบมาขโมยสกูตเตอร์ของเอพริลไปอ่ะเออช่วยเอพริลไว้แล้วเอพริลมองว่าพวกเต่านินจาพวกนี้คือฮีโร่เอพริลเธอก็เลยแบบเออฉันเข้าใจพวกนายแล้วว่าทำไมผู้คนถึงเกลียดถึงกลัวพวกนายเพราะถ้าพวกนายไม่ได้ช่วยสกูตเตอร์ฉันเอาไว้ทุกคนก็คงจะมองว่าพวกนายคือสัตว์ประหลาดคือ mutant ตัวประหลาดก็คงจะเกลียดก็คงจะกลัวไปแต่นี่พวกนายมาช่วยฉันฉันก็เลยไม่ได้กลัวเพราะว่าพวกนายคือฮีโร่ของฉันมันก็เลยแบบเหมือนจุดประกายขึ้นมาว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราเป็นฮีโร่ล่ะแล้วผู้คนจะรักเราผู้คนจะยอมรับในตัวของเราใช่ไหมเต่านินจามันคิดนะมันก็เลยแบบจะให้เอพิวเนี่ยช่วยทำยังไงก็ได้ให้ผู้คนเนี่ยหันมาสนใจแล้วก็ยอมรับในตัวของพวกเขาสักทีแล้วผนวกกับว่ามันมีเหตุด่วนเหตุร้ายเกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้ก็คือมันจะมีไอ้กลุ่มของ Superfly Superfly ก็คือไอ้กลุ่ม mutant ไอ้พวกแมลงวันพวกแรดพวกหมูป่าอะไรพวกนี้นี่แหละที่หวังจะยึดโลกหรือจะทำให้มนุษย์เนี่ยกลายเป็นทาสแล้วก็จะทำให้ mutant เนี่ยยิ่งใหญ่กว่ามนุษย์บนโลกใบนี้ซึ่งสาเหตุก็เดียวกันเลยไอ้แมลงวัน mutant เนี่ยไอ้หัวหน้าตรงเนี้ยจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่ดีนะแต่ว่าเขาก็เหมือนถูกกดขี่เหมือนโดนรังเกียจจากสังคมมนุษย์เหมือนกันก็คือมนุษย์ไม่ยอมรับมาแหละมนุษย์กลัวแล้วก็รังเกียจมากเขาก็เลยเหมือนมีปมในใจอารมณ์คล้ายๆไอ้หนูไอ้ที่เป็นพ่อของเต่านินจาเลยอารมณ์คล้ายๆกันเลยผมเข้าใจความรู้สึกเลย ศึกความขัดแย้งกันละกันตอนแรกเต่านินจาพวกนี้ก็เหมือนจะแบบเฮฮาปาร์ตี้นะเหมือนเจอ mutant ด้วยกันก็เหมือนจะเป็นญาติกันอะไรเงี้ยคุยกันแบบโหยเข้าคอเลยแต่พอไปมาอุดมการณ์ไม่ลงรอยกันเต่านินจาก็ไม่อยากจะมีปัญหากับมนุษย์อืมก็เลยกลายเป็นการต่อสู้กันเกิดขึ้นและในตอนสุดท้ายเนี่ยไอ้แมลงวันไอ้ Superfly ที่เป็น mutant เนี่ยก็เป็นตัวร้ายซะเองนะครับกลายเป็นตัวร้ายคนเดียวแต่ว่ากลุ่มพรรคพวกไอ้พวกแรดเอยพวกหมูป่าพวกจระเข้พวกกิ้งก่าพวกค้างคาวอะไรพวกเนี้ยก็กลับฝั่งมาช่วยเต่านินจาจัดการกับตัว mutant แมลงวันที่เป็นรุ่นพี่นะฮะก็จบแบบ happy ending นะฮะมันให้อารมณ์ความรู้สึกอเวนเจอร์เหมือนกันนะ Avengers Endgame อ่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจำได้ไหมตอนสุดท้าย Avengers Endgame เนี่ยที่ว่าแบบฮีโร่ทุกคนช่วยกันเพื่อที่ว่าจะส่งถุงมือกลับไปในอดีตอะไรเงี้ยต่างคนต่างส่งคนนั้นคนนั้นก็วิ่งไปส่งคนนี้อะไรเงี้ยหนังเต่านินจาเรื่องนี้อารมณ์แบบนั้นเลยเพื่อนๆ mutant ทุกตัวที่กลับฝั่งมาอยู่ฝั่งเต่านินจาเนี่ยก็ช่วยกันมนุษย์ก็วิ่งมาช่วยนะพอรู้ว่าไอ้พวกเต่านินจาพวกเนี้ยเขาคือฮีโร่เขาคือฝ่ายดีก็วิ่งมาช่วยกันเอาไอ้แท่งไอ้ที่เป็นไอ้คล้ายๆยาสลายพิษ mutant ตรงเนี้ยส่งต่อช่วยกันส่งต่อช่วยกันคนนั้นช่วยกันคนนี้ช่วยกันจนทำสำเร็จโอ้โหนี่มัน Avengers Endgame ชัดๆและมีการแบบพูดถึงแบทแมนบ้างพูดถึง The Hulk บ้างเฮ้ย The Hulk เนี่ยเขาก็เป็นยักษ์เขียวเหมือนกันนะแต่ว่าเขาก็ช่วยคนเขาก็เป็นฮีโร่แล้วเขาก็ถูกยอมรับในที่สุดอะไรเงี้ยเฮ้ย ดีอะโอ้โหคือเท่าที่ผมพูดมาเนี่ยผมยังไม่เจอข้อเสียของหนังเรื่องนี้เลยมันเพลินมากเพื่อนๆมันดูแล้วแบบโอ้โหผมยิ้มทั้งเรื่องเลยอะไม่รู้จะติอะไรจริงๆว่ะเป็นหนังที่ทำให้ผมมีความสุขมากเลยวันนี้ผมผมบอกตรงๆเลยมันมันคุ้มค่าตั๋วมากเพื่อนๆมัน happy มากผมรู้สึกว่าไม่ผิดหวังเลยว่ะไปดูนี่คือตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรนะแต่พอดูจบที่โอ้โห มันคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกอะไม่ผิดหวังเลยฮะและคะแนนนะใครจะว่ายังไงก็ช่างนะผมให้คะแนนหนังเรื่องนี้นะแอนิเมชันเรื่องนี้ผมให้ที่สิบเต็มสิบคะแนนฮะใครจะว่ายังไงก็ช่างนะใครจะชอบหรือใครจะไม่ชอบผมไม่สนใจแต่ว่าผมชอบมากและหนังเรื่องนี้มันทำให้ผมมีความสุขมากผมก็เลยให้สิบเต็มสิบฮะทุกคนต้องไปดูเพื่อนๆอันนี้ผมผมเชียร์เลยผมเชียร์เลยเพื่อนๆต้องไปดูในโรงให้ได้ครับเพื่อนๆนอกจากภาพจะสวยแล้วการเล่าเรื่องยังดีด้วยไม่ได้น่าเบื่อแน่นอนอันนี้ผมรับประกันเลยไม่งั้นผมไม่กล้าให้คะแนนสิบเต็มสิบครับ